ขั้นตอนการ Bypass ต่อเครื่องแล้วกด activate device with iCloud service ถ้าขึ้นอย่างนี้แสดงว่ารองรับแล้วก็เอาซีเร์นัมเบอร์มาลงทะเบียนในเว็บของ e d i t unlock ถ้าไม่รองรับห้ามลงทะเบียนเป็นอันขาดสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินการเติมเครดิตก็ให้เข้ามาตรงนี้เข้ามาเติมเครดิตก็จะมีเครดิตสะสมนะ,ะเราระบุจำนวนที่เราต้องการเติม แนบสลิปนะทำเป็นหลักฐานนะไอหลักฐานที่เราโอนนะ่ะสลิปธนาคารแล้วก็กดส่งคำขอเติมเครดิตให้เราโอนมาที่ของธนาคารกสิกรตัวนี้นะดูชื่อได้มันเป็นของบริษัทอีดอันล็อกดูชื่อให้ตรงนะแล้วก็กดส่งแล้วก็รอประมาณหนึ่งนาทีนี่แหละไม่เกินหรอกมันก็เครดิตก็จะเข้านั่นแหละพอเรามีเครดิตพอละดังนั้นเราเลื่อนลงมา แต่จะมีตรงนี้โปรแกรม SRT file เรามาอ่านเงื่อนไขดูตอนนี้มันก็ไม่รองรับที่18.7.3ตัวที่18.7.3ขึ้นไปยังไม่รองรับแล้วก็ตัว26.2 26.2.1ว่าะอะไรก็ยังไม่รองรับนะแต่ว่าถึง21.1ได้แล้วก็ต่างคนนั้นอะได้ก็มีคลิปสอนเราเข้าไปดูคลิปสอนก็ได้ แล้วก็มันก็จะใช้ได้แค่ไฟล์นั่นแหละตัวอื่นจะใช้ไม่ได้มันเป็นไบพา s s แบบไฟล์ไม่ใช่แบบซิมขั้นตอนก็ตามนี้เลยเราไม่อ่านดูส่วนการดาวน์โหลดก็ดาวน์โหลดตัวนี้มีดาวน์โหลดของกกิไฟล์กับตัว Dropbox แล้วก็อ่านเงื่อนไขด้วยนะถ้าไม่ใช่ของตัวเองอยามาทำนะเรามีปัญหาเรื่องของกฎหมายเรื่องอะไรนี้แล้วก็หลังจากที่เราไปพาส s เสร็จก็ห้ามดีลร์ตออต้า Data, เพราะว่ามันจะกลับมกิดอี แล้วก็ห้ามอัปเดต iOS ถ้าเราเข้าใจเ่ันไขแล้วตอนนี้มันอยู่370เบาทแล้วก็ใส่ serial number ที่เราเอามาจากตัวหน้าโปรแกรมนั่นแหละมาใส่แล้วก็กดเพิ่มตะก,กรา้าแล้วก็ไปที่ตะก,กรา้าจากนั้นยืนยันการสั่งซื้อรอประมาณ5นาทีก็จะมีเมล แจ้งหรือว่าเราสามารถดูที่ประวัติการสั่งซื้อก็ได้ถ้ามันสำเร็จแล้วให้กลับไปที่โปรแกรมอีกครั้งหนึ่งต่อ Wi-Fi ของ iPhone และ iPad ก่อนบายพาจากนั้นกลับมาที่โปรแกรมแล้วก็กด Activate Device w iCloud t h i Cloud Service จากนั้นรอประมาณ10นาทีหน้าจอจะติดดับตัวนี้ไม่ต้องสนใจนะรอจนกว่าโปรแกรมมันจะทำงานจนเสร็จ